สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นไงท่านผู้ชมวันนี้ผมจะเอาลูกซองกระบอกนี้แหละครับไปยิงเขากัน บอกเลยแถวนี้เนี่ยไม่สุดจริงมันอยู่ไม่ได้ครับ <laughs> มาสายนี้ทั้งทีเนี่ยมันก็ต้องไปให้สุดท่านผู้ชมโอ้โหเพื่อนโดนยิงตายซะแล้ว เดินมา โอ้โหไม่ได้ครับ ถ้าผมเป่านัดเดียวตายได้เนี่ยถือว่าเจ๋งเลยนะท่านผู้ชม เพื่อนผมรอปาแสงแล้วครับ เออ เออ เออ3 คิวไปดิ
Double kill. Multi-kill.
โอ้โหเงิบเงิบไอ้หำเงิบ เฮ้อ สั้นมีครับ ไอ้นมอะไร ผมเดินมาช่วยแล้วเพื่อนโอ้ไม่ได้ครับ
ภารกิจล้มเหลว
ขวามือผมมีครับ โอ้เพื่อนผมขอคิว ไอ้นมผมขอคิว ไม่นะผมไม่ได้คิว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขอระเบิดฟรีหน่อยครับ โอ้โหเยี่ยม ผมบุกเลยท่านผู้ชม เรียบร้อย โอ้โหโดนลุมว่ะเฮ้ย เมื่อกี้ผมได้ระเบิดฟรีมา2ลูกนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม ลูกที่3ไปเลยแล้วกัน ลูกที่3มาครับต้องหามุมยิงแล้วครับ เอามุมนี้ก็แล้วกัน เฮ้ยเพื่อนจะเดินเหรอครับ อุ้ย ถอยมาก่อนได้เพื่อน ซ้ายมือผมมีครับเรียบร้อย1คิว2คิว โอ้โห ถอยมาก่อนครับ โอ้ยเกือบตายว่ะเฮ้ย หมดยังเพื่อนเหลืออยู่คนเดียวแล้วครับ โอ้โหแสง ผมโดนแสงทีมอ่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้น่าจับตัดนิ้วเขามากเลยครับ <laughs> ให้ตายเถอะเขาทำให้ผมอดได้คิวไปเลยนะนั่นน่ะ โอ้โอ ปาระเบิดทิ้งไว้ก่อนครับ โอ้โหเยี่ยมผมได้ระเบิดฟรี2ลูกเลยท่านผู้ชม สวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
หาเพิ่มอีก8คิวเท่านั้นท่านผู้ชมผมอุ่นใจแล้วถ้าผมได้8คิวเนี่ย เล่นระวังสะพานก็แล้วกันครับ โอ้โหแสงลอยมาเลย กลับมาปาระเบิดลูกหนึ่งก่อน ลูกแรกมาแล้ว ลูกที่2จะตามมาไม่เอ่ย โอ้ลูกที่2ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมบุกสะพานเลยเพื่อน สวยครับ my friend ไอ้บ้าให้เกือบตายว่ะเฮ้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อีกนิดเดียวผมได้ขึ้นสวรรค์แล้วเมื่อตะกี้นี้ ลูกนี้จะมาไม่เอ่ย มาอีกแล้วครับ <laughs> อะไรครับเนี่ยผมได้ระเบิดไม่พักเลยนะครับน่ะ บุกสะพานกันครับ ซ้ายมือ อ้าวเวรกรรม เฮ้ยชมอย่างนี้ผมก็เขินแย่ดิเพื่อน <laughs> เราเอาระเบิดฟรีต่อเลยครับท่านผู้ชม1คิวโอ้สวยเพื่อน เจอแล้วครับ1คน โอ้โอ แสงเข้าไปก่อน ผู้ชุบโอ้ผมรอดว่ะเฮ้ย
ทีม
ผมมาช่วยแล้วเพื่อนรอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวโยนระเบิดฟรีด้วย ไปแล้วบุกมาแล้ว โอเค1คิวครับ
ภารกิจลุล่วง
โอ้ยทำไมผมไม่ได้คิวเลยวะน่ะ
ภารกิจลุล่วง
ให้ตายเถอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ถ้าเราไม่บุกมันจะช้าเกินไปเว้ยท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าผมตัดพระสุธาแม่งเลยครับ ไม่สนใจอะไรแล้ว โอเค1คิว2คิวครับ มันต้องเล่นแบบนี้ท่านผู้ชม 3 คิวครับ เป็นยังไง เออเฮ้อเออเฮ้ยเออเฮ้ย เออ เออโอเคโดนลุม นานผมเจออีกหนึ่งแล้วครับเจอ2คน โอ้โหเถื่อนจัด โอ้โหไม่มีอ่ะเล่นแบบไม่เถื่อนไม่มีหรอก เอออะไรล่ะฮะ ผมบอกเลยไม่มีหรอกครับเล่นแบบไม่เถื่อนนะไอ้โบ๊ทคนนี้อ่ะเออเออ เออ เองจริงผมหลายรอบแล้วนะเพื่อน <laughs> เออ ผมโดนลูกซองกำนันเนี่ยยิงผมหลายรอบแล้วนะครับรับไม่ได้ ปั๊บ เป่าไปหนึ่งที เออ โอ้โหเยอะแท้ สนุกผมมาบอกเลยอ้าวอ้าวอ้าวมองผมเหรอเพื่อน อยู่ไหนกันเอ่ย โอ้โหเขาเล่นข้างในกันหมดเลยอะครับท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยชุบปั๊บ เออเล็งใครเพื่อนเอ็งเล็งใคร sniper เหรอเอ็งเล่น sniper อย่างนั้นเหรอเพื่อนฮะเอามีดฟันเลยครับท่านผู้ชม เออ เออ เออสวยครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นยังไงเป็นยังไง <laughs> นี่แหละคือความเถื่อนที่แท้จริงท่านผู้ชมเดินตัดมาต่อเลยครับ เออเรียบร้อยไป1คิว เอา2คิวไป โอ้โหได้แค่2ครับ ทีมผมเหมือนจะเสียเปรียบแฮะ เออเฮ้ย เออเอาได้นะครับได้นะครับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ท่านผู้ชมคิดยังไงกับคลิปนี้กันบ้างครับคอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ